แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่สามเรื่องแห่งพระเจ้าวิฑูฑภะ หน้าสิบเจ็ดตั้งแต่อเถกทิวสังวินิจชัยเยกุตตะปราชิตามนุสสาพันธุลังอาคัจฉันตังเป็นต้นไปอัฏฐะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายกุตตะปราชิตาผู้แพ้แล้วเพราะคดีโกง วินิจฉัยเยในการวินิจฉัยทิสวาเห็นแล้ว พันธุลังซึ่งเสนาบดีชื่อว่าพันธุละอาคัจฉันตังผู้มาอยู่วิรวันตาร้องอยู่ มหาวิรวังร้องใหญ่ อาโรเจสุงบอกแจ้งแล้วกุตตะกระนังซึ่งการกระทำซึ่งคดีโกงวินิจฉยมัจจานังแห่งอำมาตย์ทั้งหลายผู้วินิจฉัยทั้งหลาย ตัสสะพันธุลัสสะแก่เสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้น โสพันธุโลอันว่าเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้น คันตวาไปแล้ววินิจฉยังสู่โรงเป็นที่วินิจฉัย ตีเรตวาพิจารณาแล้วอัตตังซึ่งคดีตังนั้นอากาสิได้กระทำแล้วสามิกังซึ่งเจ้าของเอวะนั่นเทียวสามิกังให้เป็นเจ้าของมหาชนนว่ามหาชนสาธุการังยังสาธุการปวัตเตสิให้เป็นไปทั่วแล้วมหาสเทนะด้วยเสียงอันใหญ่ราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วตังสัทธังซึ่งเสียงนั้นปุจฉิตวาตรัสถามแล้วอิติว่าอิทังสัทธชาตังอันว่าเสียงนี้กิ่งอะไรอิติดังนี้สุตวาทรงสดับแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความตังนั้น Dusitology ทรงยินดีแล้วปุคลังยังบุคคลหาราเปตวาให้ถอดแล้วอมเจซึ่งอำมาตย์ทั้งหลายเตเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวง นิยาเทสิทรงมอบให้แล้ววินิจฉยังซึ่งการวินิจฉัย พันธุลัสสะแก่เสนาบดีชื่อว่าพันธุละเอวะนั่นเทียว โสพันธุโลอันว่าเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้น วินิจฉยิวินิจฉัยแล้วสัมมาโดยชอบปัฏฐายะจำเดิมตโตกาลโตแต่การนั้นตโตในลำดับนั้นอมจารว่าอมาตย์ทั้งหลายโปราณกะวินิจฉยิกาผู้กระทำซึ่งการวินิจฉัยอันมีในกรอลพันตาไม่ได้อยู่ลันจังซึ่งสินบน อัปปลาภาเป็นผู้มีลาภน้อยหุตวาเป็นปริพินทิงสุยุยงแล้วราชกุเลในราชตระกูลอิติว่าพันธุโลอันว่าเสนาบดีชื่อว่าพันธุละปัตเถติย่อมปรารถนารัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาคเหตวาทรงถือเอาแล้วกระถังซึ่งถ้อยคำเตสังอมัจจานังของอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นณอสักขิไม่ได้ทรงอาจแล้วนิคเหตุงเพื่ออันข่มจิตตังซึ่งพระทัยจินเตตวาทรงดำริแล้วปุณะอีกอิติว่าอิมัสมิงพันธุเลครั้นเมื่อพันธุละนี้มยาอันเราคาติยมาเนข้าอยู่ อิทัฏฐาเนในที่นี้เอวะนั่นเทียวครหาอันว่าความติเตียนอุปัชชิสติจักเกิดขึ้นเมแก่เราอิติดังนี้ปยุตตะปุริเสหิยังบุรุษผู้อันพระองค์ทรงประกอบแล้วทั้งหลาย ปหาราเปตวาทรงให้รังควานแล้วปัจจันตังซึ่งประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาทรงให้เรียกมาแล้วพันธุลังซึ่งเสนาบดีชื่อว่าพันธุละปหินิตวาทรงส่งไปแล้ววจเนนะด้วยพระดำรัสอิติว่า กิระได้ยินว่าปัจจันโตอันว่าประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะโจเรหิอันโจรทั้งหลายกุปิโตให้กำเริบแล้ว ตวังอันว่าท่านคันตวาไปแล้วสัตทิงกับปุเตหิด้วยบุตรทั้งหลายคันหาจงจับโจเรซึ่งโจรทั้งหลายอิติดังนี้ เปเสสีทรงส่งไปแล้วมหาโยเทซึ่งทหารผู้ใหญ่ทั้งหลาย สมัตเถผู้สามารถอัญเยปิแม้เหล่าอื่นสัตทิงกับเตนะพันธุเลนะด้วยเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้นวจเนด้วยพระดำรัสอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายฉินทิตวาตัดแล้วสีสังซึ่งศีรษะอสะพันธุลัสสะของเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้น สหกับปุเตหิด้วยบุตรทั้งหลายทวติงสายะสามสิบสองเอถฐาเนในที่นั่นเอวะนั่นเทียว อาหารถะจงนำมาอิติดังนี้ ตัสมิงพันธุเลครั้นเมื่อเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้น คัจฉันเตไปอยู่ปัจจันตังสู่ประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะเอวะนั่นเทียว ปยุตตะโจรานว่าโจรผู้อันพระราชาทรงประกอบแล้วทั้งหลายวัตวากล่าวแล้วอิติว่า กิระได้ยินว่าเสนาปติอันว่าเสนาบดีอาคัจฉติย่อมมาอิติดังนี้ปลายิงสุหนีไปแล้วโสพันธุโลอันว่าเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้นปเทสังยังประเทศตังนั้นอาวาสาเปตวาให้สงบแล้วสันถาเปตวาให้ตั้งอยู่พร้อมแล้วนิวัติกลับแล้ว อัฏฐครั้งนั้นโยธานว่าทหารทั้งหลายเตเหล่านั้นฉินทิงสุตัดแล้วสีสังซึ่งศีรษะอัสสะพันธุลสะของเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนั้น สัตทิงกับปุเตหิด้วยบุตรทั้งหลายฐาเนในที่อวิทูเรอันไม่ไกลนครโตแต่พระนครตังทิวสังในวันนั้นอัครสาวการว่าพระอัครสาวกทั้งหลายทเวสองสัตทิงกับภิกขุสเตหิด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจหีห้ามัลลิกายะเทวิยานิมันติตา นิมันติตาเป็นผู้เทวิยาอันเทวีมัลลิกายะชื่อว่ามัลลิกานิมันติตานิมนต์แล้วโหนติย่อมเป็น มัลลิกายะเทวิยานิมันติตาเป็นผู้อันเทวีชื่อว่ามัลลิกานิมนต์แล้วโหนติย่อมเป็นอัฏฐครั้งนั้นชนานว่าชนทั้งหลายอาหริตวานำมาแล้วปันนังซึ่งหนังสือ อัทังสุได้ให้แล้วอัสสามัลลิกายะแก่นางมัลลิกานั้นปุพพันเหในสมัยอันเป็นเบื้องต้นแห่งวันเอวะนั่นเทียวยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้อิติว่า โยธานว่าทหารทั้งหลายฉินทันติย่อมตัดศีสังซึ่งศีรษะสามิกัสสะของสามีเตของท่าน สัตทิงกับปุเตหิด้วยบุตรทั้งหลายอิติดังนี้เป็นเหตุ สามาริการว่านางมาริกานั้นยัตวารู้แล้วปวัตติงซึ่งเหตุอันเป็นไปทั่วตังนั้น อวัตวาไม่กล่าวแล้วกัสจิแก่ใครๆ กัตวากระทำแล้วปันนังซึ่งหนังสืออุชังเคในชายพก ปริวิสิอังคาดแล้วภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุเอวะนั่นเทียว อัฏฐครั้งนั้นปริจาริกาโยอิทถีอันว่าหญิงทั้งหลายผู้รับใช้ อัสสามาริกายะของนางมาริกานั้นทัตวาถวายแล้วพัดตังซึ่งพัดภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลาย อาหารันติโยนำมาอยู่สปิจาติงซึ่งถาดแห่งเนยใส พินทิงสุทำลายแล้วจาติงซึ่งถาดปุระโตข้างหน้าเถรานังของพระเถระทั้งหลาย ธรรมเสนาปติอันว่าพระธรรมเสนาบดีอาหากกล่าวแล้วอิติว่า นามรูปังอันว่านามรูปเพทนธรรมังมีอันแตกไปเป็นธรรมดาพินนางแตกแล้วเกนจิอันใครๆณจินเตตพังไม่พึงคิดอิติดังนี้ สามาริการว่านางมาริกานั้นนีหริตวานำออกแล้วปันนังซึ่งหนังสืออุชังคโต จากชายพกอาหากกล่าวแล้วอิติว่าชนานว่าชนทั้งหลายอาหาริงสุนำมาแล้วปันนังซึ่งหนังสืออิมังนี้เมแก่ดิฉัน ยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้อิติว่าโยธานว่าทหารทั้งหลายฉินทันติย่อมตัดศีสังซึ่งศีรษะปิตุของบิดาสถิงกับปุเตหิด้วยบุตรทั้งหลายทวัตติงสายะสามสิบสองอิติดังนี้เป็นเหตุอหังอันว่าดิฉันสุตวาปิแม้ฟังแล้วอิทางการนังซึ่งเหตุนี้ณจินเตสิงไม่คิดแล้วพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสปิจาติยาครั้นเมื่อถาดแห่งเนยใสพินนายะแตกแล้วอหังอันว่าดิฉันจินเตสามิจะคิดกิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้ธรรมเสนาปติอันว่าพระธรรมเสนาบดีวัตวากล่าวแล้ววจนานิซึ่งคำทั้งหลายอาทีนิมีคำอิติว่าชีวิตตังอันว่าชีวิตมัจจานังของสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายทั้งหลายอิทะโลเกในโลกนี้อนิมิตตังเป็นชีวิตมีเครื่องหมายหาไม่ได้จะด้วย อนัญญาตังเป็นชีวิตอันใครๆไม่รู้แล้วจะด้วยกสิรังเป็นชีวิตอันฝืดเคืองจะด้วย ปริตังเป็นชีวิตอันนิดหน่อยจะด้วยโหติย่อมเป็นจะอหนึ่งตังชีวิตตังอันว่าชีวิตนั้นสังยุตตังประกอบพร้อมแล้วทุกเขนะด้วยความทุกข์อิติดังนี้เป็นเหตุเทเสตวาแสดงแล้วธรรมังซึ่งธรรมอุทายะลุกขึ้นแล้วอาสนาจากอาสนะอัคมาสีได้ไปแล้ววิหารังสู่วิหารสาปิมาริการว่านางมาริกาแม้นั้นปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้เรียกมาแล้วทวติงสะสุนิสาโยซึ่งหญิงสะใภ้สามสิบสองทั้งหลายโอวทิกล่าวสอนแล้วอิติว่า สามิการว่าสามีทั้งหลายตุมหากังของเจ้าทั้งหลาย นิรปราธาเป็นผู้มีความผิดออกแล้วหุตวาเป็น ละพิงสุได้แล้วปุริมกรรมพลังซึ่งผลแห่งกรรมอันมีในก่อนอัตโนของตน ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายมาโสจิตถะอย่าเศร้าโศกแล้วมาปริเทวิทะอย่าคร่ำครวญแล้วมากริธะอย่ากระทำแล้วมโนปโทสังซึ่งความประทุษร้ายแห่งใจ อุปริในเบื้องบนรัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้จรปุริสาอันว่าบุรุษผู้เที่ยวไปทั้งหลายรัญโยของพระราชาสุตวาฟังแล้วกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตังนั้นกัทยิงสู่กราบทูลแล้วเตสังชนานางนิโทสภาวังขีดภาวังซึ่งความที่ชนานางแห่งชนทั้งหลายเตสังเหล่านั้นนิโทสะขีดเป็นผู้มีโทษออกแล้วเตสังชนานางนิโทสภาวังซึ่งความที่แห่งชนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้มีโทษออกแล้วรัญโยแก่พระราชาราชาว่าพระราชาสังเวคปโตผู้ทรงถึงแล้วซึ่งความสลดคันตวาเสด็จไปแล้วนิเวสนังสู่นิเวศตัสสามาลิกายะของนางมาลิกานั้นมาลิกังยังนางมาลิกาจะด้วยสุนิสาโยยังหญิงสะใภ้ทั้งหลายมาลิกายะของนางมาลิกาอัสสานั้นจะด้วยขมาเปตวาให้ทรงอดโทษแล้ว อัทาสิได้ทรงพระราชทานแล้วว่ารังซึ่งพรมาลิกายะแก่นางมาลิกา สามาลิการว่านางมาลิกานั้นวัตวากราบทูลแล้วอิติว่า วโรอันว่าพรขหิโตเป็นพรแมอันหม่อมฉันขหิโตรับแล้วโหตุจงเป็นอิติดังนี้ วโรอันว่าพรเมขหิโตเป็นพรอันหม่อมฉันรับแล้วโหตุจงเป็นอิติดังนี้ ตัสมิงรัญเยครั้นเมื่อพระราชานั้นคเตเสด็จไปแล้ว ทัตวาถวายแล้วมัตตกะพัตตังซึ่งพัดเพื่อบุคคลผู้ตายแล้วนหาตวาอาบแล้วอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วราชานังซึ่งพระราชา อาหากราบทูลแล้วอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพวโรอันว่าพรตุมเหหิอันพระองค์ทั้งหลายทินโนพระราชทานแล้วเมแก่หม่อมฉันอหนึ่งอัตโถอันว่าความต้องการ วัตถุนาด้วยวัตถุอันเยนะอื่นนัตถิย่อมไม่มีไมหังแก่หม่อมฉัน ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายอนุชานาถะขอจงทรงอนุญาต กุลครคมนังซึ่งการไปสู่เรือนแห่งตระกูล สุนิสานางแก่หญิงสะใภ้ทั้งหลายทวติงสายะสามสิบสองเมของหม่อมฉันจะด้วย มะมะแก่หม่อมฉันจะด้วยอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาสัมปติชิทรงรับพร้อมแล้ว สามลิการว่านางมลิกานั้นเปเสสิส่งไปแล้ว ทวัตติงสสุนิสาซึ่งหญิงสะใภ้สามสิบสองทั้งหลาย กุลานิสู่ตระกูลทั้งหลายยถาสกานิอันเป็นของตนอย่างไร สยังปิแม้เอง สามลิการว่านางมลิกานั้นอคมาสีได้ไปแล้ว กุลครังสู่เรือนแห่งตระกูลอัตโนของตน กุสินารายังในเมืองชื่อว่ากุสินารา ราชาปิแม้อันว่าพระราชาทาสีได้พระราชทานแล้วเสนาปฏิฐานังซึ่งตำแหน่งแห่งเสนาบดี มานวัสสะแก่มานพ ทีฆการายนัสสะนามะชื่อว่าทีฆการายนะ ภาคินายสะผู้เป็นหลาน พันธุละเสนาปฏิโนของเสนาบดีชื่อว่าพันธุละปณะก็โสทีฆการายนะเสนาปฏิ อันว่าเสนาบดีชื่อว่าทีฆการายนะนั้น จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า มาตุโลอันว่าลุงเมของเรา อิมินารัญญาอันพระราชานี้ มาริโตให้ตายแล้วอิติดังนี้ ขเวสันโตวิจรติย่อมเที่ยวแสวงหาอยู่โอตารังซึ่งช่องรัญโยของพระราชา กิระได้ยินว่าราชาว่าพระราชาวิปติสารีทรงเป็นผู้มีความเดือดร้อนหุตวาเป็นนาลพติไม่ทรงได้อยู่จิตตสาทางซึ่งความเบาแห่งพระทัยณอนุโพติไม่เสวยอยู่รัชสุขังซึ่งความสุขในความเป็นแห่งพระราชาปทายะจำเดิม อัตนานิรปราทัสสะพันธุลสะมาริตกาลโต ขีดกาลโตแต่การ พันธุลสะแห่งเสนาบดีชื่อว่าพันธุละนิรปราทัสสะผู้มีความผิดออกแล้ว อัตนาอันพระองค์ มาริตะขีดทรงให้ตายแล้ว อัตนานิรปราทัสสะพันธุรัสสะมาริตกาลโต แต่การแห่งเสนาบดีชื่อว่าพันธุละ ผู้มีความผิดออกแล้วอันพระองค์ทรงให้ตายแล้ว